แล้วที่สำคัญไม่ได้มีแค่นั้นนะคะนะนอกจากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วนะคะไม่ว่าจะไปร่วมหุ้นลงทุนอะไรยังไงกับใครนะคะมีโอกาสมีลาภผลปันผลแบ่งปันมานะให้เป็นตัวเงินตัวโชคตัวลาภนะ
ครับ จัดอันดับราศีดวงดีส่งท้ายปี 2566 ของชาวราศีมังกร สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องโหราวิวัฒน์หมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ โหราวิวัฒน์ อาจารย์ศรีค่ะค่ะ
ท่านสามารถรับชมคลิปนี้ได้ทั้งชาวลัคนาและราศีมังกรครับ
ก่อนรับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะคะ
จัดอันดับราศีดวงดีส่งท้ายปี 2566 ชาวราศีมังกรถูกจัดอันดับไว้ที่ลำดับที่ 5 ครับ
เย้ อันดับแรกต้องบอกก่อนนะว่าอาจารย์ศรีจัดลำดับมังกรไว้อันดับที่5แต่ว่าบอกเลยว่า5เนี่ยอันดับดูเหมือนจะไกลก็จริงแต่ว่าความสัดส่วนความใกล้เคียงแต่ละอันดับมันใกล้กันมากแล้วอันดับที่5เนี่ยของมังกรพิเศษคือเฮ้ยมันเป็นอะไรที่บิ๊กจริงๆแล้วแบบชัวร์จริงๆนะคะถือว่าโดดเด่นแล้วก็ดีมากนะคะอ่ะดูเลยแล้วกันนะชาวลัคนาราศีมังกรนะในช่วงจังหวะนี้นะเกณฑ์นะคะการติดต่อหรือเขาเรียกว่าทำงานเอาเป็นว่าใครที่ทำงานเกี่ยวกับงานที่ข้องเกี่ยวกับออนไลน์เกณฑ์การติดต่อสื่อโซเชียลนะตั้งตนตั้งตัวนะคะแล้วมันข้องเกี่ยวกับเงินรูปแบบกับเงินทั้งหมดเนี่ย
ครับ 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 ครับ
อันเนี้ยนะถือว่าดีมากชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงจังหวะนี้นะคะไม่ว่าคุณจะมีเขาเรียกสื่อลงแพลตฟอร์มลงไปทำอะไรถือว่ามีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะมีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะรวมทั้งใครที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแน่นอนนะคะแล้วที่สำคัญไม่ได้มีแค่นั้นนะคะนะนอกจากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแล้วนะคะไม่ว่าจะไปร่วมหุ้นลงทุนอะไรยังไงกับใครนะคะมีโอกาสมีลาภผลปันผลแบ่งปันมานะให้เป็นตัวเงินตัวโชคตัวลาภนะ
ครับ ครับ ครับ
ริเริ่มกับใครนะคะหรืออยู่เบื้องหลังใครกลายเป็นว่าสมมติบางอย่างนะสมมติ คุณทำงานที่กับสื่อโซเชียลคุณอยู่เบื้องหลังอ้าวช่วงนี้ปกติแล้วสื่อโซเชียลเนี่ยเขาก็ปันผลคุณเขาให้เงินค่าจ้างคุณไปแล้วถูกไหมแต่ปรากฏว่างานชิ้นนั้นโอ้โหมันโอเคมากคุณก็จะได้อะไรที่พิเศษพิเศษกลับมาเช่นเดียวกันอันนี้คือความหมายข้อดีถ้าเกิดว่าคุณทำงานที่เกี่ยวกับด้านนี้โดยตรงนะคะข้อต่อไปนะคะใครที่หวังนะบ้านรถทรัพย์นะมีโอกาสนะคะได้ทรัพย์สินใหญ่ๆนะคะอาจจะเป็นบ้านเป็นที่ดินเป็นหลักทรัพย์เป็นรถนะคะแล้วก็เป็นของที่แบบว่าเฮ้ยเราแบบปรารถนาแล้วถูกใจจริงๆนะคะต้องบอกว่าบางคนที่ได้เนี่ยบางคนได้มาฟลุกๆบางคนได้มาแบบที่ถูกใจบางคนได้มาไม่ถูกใจแต่ราศีมังกรในช่วงจังหวะนี้คุณจะได้ของดีของใหม่และของถูกใจจริงๆนะคะ
อันนี้อาจจะเสริมนิดนึงนะครับ
ค่ะ
กรณีของท่านที่อยากได้ บ้านได้รถได้ขยับขยายเนี่ย
ค่ะ
อาจจะเสริมในมุมของการมูนิดนึงนะครับไปมู เกี่ยวกับเทพเด็กๆหรือว่าไปทำบุญเกี่ยวกับเด็กอย่างเงี้ยมันก็จะเสริมขึ้นมาได้อีกนะครับ
อ๋อ โอเค โอเคนะคะรวมทั้งนะคะถ้าชาวลัคนาราศีมังกรอย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้ามี partner หุ้นส่วนคุณก็จะได้รับอานิสงส์จาก partner หุ้นส่วนหรือนะทำงานร่วมกับใคร
อืม อืม
ตอนแรกก็ว่าทำเล่นๆทำไม่จริงจังอะไรแต่กลายเป็นว่าคุณได้รับส่วนแบ่งเงินปันผลจากสิ่งที่เราทำมาก่อนหน้านี้นะหรือนะท่านที่มีคู่ครองนะคะโอเคคู่ครองได้บน
ครับ อืม ครับ อันนี้เว้นไว้ได้ไหมเดี๋ยวผมขยี้เองเรื่องคู่ครองเนี่ยนะ
เพื่อ <laughs> ได้
ขอเถอะมังกรนี่ขอเถอะนะ
ดังนั้นโยนให้อาจารย์หมื่นเทวดิตเลยอาจารย์หมื่นแบบอยากขยี้มากอยากแบบจัดมากนะ
อืม
เชิญค่ะ
เรื่องคู่นะครับ ชาวราศีมังกรเนี่ยมันค่อนข้างเด่นมากและเด่นสุดเลยนะเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินแล้วก็เรื่องคู่
อืม จริง ใช่ค่ะ
ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จร่วมกับคนอื่น
อ่า
ชาวราศีมังกรมีโอกาสที่จะได้เห็นหรือว่าได้ support ความสำเร็จอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับคนรัก
อืม อืม ค่ะ
หรือได้ผลประโยชน์จากความสำเร็จของคนรัก
ค่ะ
ชาวราศีมังกรที่เป็นคนโสดนี่แหละเดือนนี้แหละปลายปีนี้แหละมีโอกาสที่จะได้ happy
อืม
มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ถูกใจนะครับหรือชาวราศีมังกรที่คบใคร ต้องการการตัดสินใจ
อืม
บางอย่างที่เกี่ยวกับความรักก็มีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจภายในเดือนนี้เหมือนกัน
มันเกณฑ์ความรักว่างั้นเถอะความรักด้วยนะคะ
ครับ ดู พูดไม่เยอะนะแต่ว่ามัน
อืม
cover มากเลยมันชัดเจนมาก
<laughs> ก็คือหนึ่งนะมีโอกาสเจอคู่ดีเจอคนที่ดีเจอคนที่ใช่ไปกันด้วยดีด้วยนะคะหรือนะคะถ้าใครที่แบบว่ามีแฟนมีคู่อยู่แล้วอานิสงส์ที่คุณจะได้จากคู่ของคุณเนี่ยนี่บอกไม่น้อยเลยเทียบเท่ากันเลยสมมติคู่คุณเฮงมากช่วงนี้ได้โบนัสมาก้อนเยอะมากตูมมานั่นแหละคุณจะมีโอกาสอภิสิทธิ์ตรงนี้หรือถ้าพูดอีกในหนึ่งของคู่สมมติเราเป็นผู้หญิงเนาะมังกรเป็นผู้หญิงเนาะแฟนได้มาสัก500,000
ใช่ อืม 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 อืม
ของแฟนก็เปรียบเสมือนของเรานึกว่า
อื ม
ซึ่งของเราก็มีอยู่แล้ว 500,000
เดี๋ยว พอเรามั่งมันดูจะเข้าเนื้อยังไงก็ไม่รู้นะ
<laughs> แต่มันเป็นเรื่องจริงนะเพราะว่านอกจากคุณจะได้โดยส่วนตัวแล้วนะคุณจะได้จากในส่วนของคู่ครองมาอีกซึ่งความหมายของเรื่องใหญ่ๆเนี่ยไม่น้อยหน้ากันเลยนะคะนี่คือความหมายว่าทำไมอาจารย์ศรีถึงบอกว่าชาวลัคนาราศีมังกรนะช่วงนี้คุณมีโอกาสได้อะไรที่มันบิ๊กบิ๊กใหญ่ๆจากทั้งทางเราและทางคู่ครอง
คือ อืม มันเรียกว่าโชคลาภนะสำห่
ใช นะคะ
รับชาวราศีมังกรจะมองว่าโชคลาภจากคู่หรือจากเพศตรงข้าม
อืม ใช่นะคะ
ถ้ามีสามีมีภรรยาแล้วก็จะได้โชคได้ลาภจากสามีจากภรรยาถ้าเป็นแฟนกันก็จะได้โชคลาภจากแฟน
อืม ใช่ นะคะ อืม ใช่ของ
ถ้าเป็นโสดคนที่เข้ามาก็จะนำโชคนำลาภมาให้
ใช่ของขวัญของอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะงั้นมันมีโอกาสหมดเลยหรือถ้าใครโสดโสดจริงๆนะ
นะครับ นะฮะ
ก็อาจจะได้จากเรื่องเพื่อนฝูงงานโปรเจกต์หรืออะไรที่มันใหญ่ๆเข้ามาโดยที่ข้องเกี่ยวกับพี่น้องเพื่อนฝูงด้วยก็ได้นะไม่เสมอไปนะคะอาจารย์เหมือนที่แบบว่าต้องมีแฟนมีคู่ถูกไหมอาจารย์ศรีถ้าไม่มีแฟนมีคู่ทำไงอ้าวอาจจะเป็นหุ้นส่วนคุณก็ได้นะคะอาจจะเป็นเขาเรียกว่าพี่น้องเพื่อนฝูงที่ทำอะไรร่วมกันมาก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ อืม อืม เพราะฉะนั้น
อืม
ท่านที่กำลังสนใจหรือว่าจะจีบชาวราศีมังกรนะครับถ้ามาดูคลิปเรานะ
เลิกจีบก่อนเหรองดก่อน
คุ ณ เตรียมของขวัญชิ้นใหญ่ไว้ก่อน
<laughs>
ถ้าไหวนะเตรียมของขวัญชิ้นใหญ่โบนัสชิ้นใหญ่คุณได้ใจแน่นอน
โอเค
แล้วก็แนบคลิปนี้ให้เขาดูด้วย
โอเคนะ
นะ <laughs> ฮะ
คะน่าจะได้ใจจริงๆนะคะ
ใช่ อีกเรื่องหนึ่งที่ชาวราศีมังกรเด่นๆก็คือเงิน
อ่า
ชาวราศีมังกรมองไปทางไหนในช่วงปลายปีเนี่ยเห็นเงินหมดเลยนะ
อืมอืม
อย่างน้อยๆเห็นช่องทางเห็นโอกาสเฮ้ยตรงนี้มันสามารถทำเงินได้
อืมอืม อืม
ลองศึกษาลองคุยลองดิว
อืมอืม
ลองเข้าไปเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเห็นอะไรรอบตัวมันสามารถเป็นผลผลิตเป็นรายได้แปลงเป็นทรัพย์สินแปลงเป็นเงินแปลงเป็นองค์ความรู้แล้วก็มาแปลงเป็นเงินต่ออีกอะไรเงี้ยมันไปได้หมดเลย
แปลงเป็นแปลงเป็นเงิน อ่า ใช่
กับอีกอย่างหนึ่งก็คืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับทางไกลทั้งหลาย
อืม
นะครับการประสบความสำเร็จกับสื่อโซเชียลเทคโนโลยีต่างประเทศทางไกลโดยเฉพาะอะไรที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะครับ
อืม อืม
มีโอกาสที่จะ ได้ศึกษาหรือว่าได้ประสบความสำเร็จกับเรื่องพวกนี้ค่อนข้างชัดเจนมาก
อืมนะคะ
นะครับ
โดยเฉพาะถ้าเป็นการเงินนะอย่างอาจารย์หมื่นว่านะคะช่วงตั้งแต่วันที่
อืม
19 20ถึง 30 โอ้โหแบบมาเต็มนะบอกเลยนะคะแสดงว่าถ้าเราไปยิ่งไปลุยทำอะไรไว้นะการติดต่อเอ่ยนะขายบ้านขายรถก็ได้นะบางคนนะสมมติบางคนเพราะดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะบางคนซื้อบางคนขายนะคุณอาจจะได้ค่าในหน้าค่าขายค่าส่วนโอ้โหแบบ
อืม ครับ ใช่
up level เลยเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นเป็นเงินก้อนใหญ่จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นอ่ะขอให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะประสบผลสำเร็จในเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะคะอยากได้บ้านให้ได้บ้านนะคะอยากให้ได้เงินก้อนใหญ่ให้ได้เงินก้อนใหญ่ค่ะ
ครับ ชาวราศีมังกรนะครับขอให้ประสบความสำเร็จทั้งเรื่องการงานการเงินความรักนะครับ คิดหวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการครับ
ค่ะ
ท่านที่สนใจตรวจดวงชะตากับทีมงานโหราวิวัฒน์เรานะครับท่านสามารถติดต่อเราได้ตามลิงก์ที่เราขึ้นให้ด้านล่างได้เลยนะครับ
ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ